วันนี้กินอะไรดี EP 4 มาแล้วค่ะ ร้านที่จะพาไปวันนี้อยู่ที่อาคารเรียนรวม 5 นะคะทุกคน ตามไปกันเลย ร้านนี้ชื่อว่าร้านลุงกบค่ะทุกคน ไปดูข้างในร้านกัน โห คนเต็มร้านเลยนะคะเนี่ย ไหนวันนี้พี่หมีกับตากล้องเราสั่งอะไรมากินนะเฉลยยำปลากระป๋องค่ะ เมนูต่อมานะคะกะเพราหมูชิ้นไข่ดาว ต่อมานะคะก็จะเป็นร้านที่อยู่ข้างอาคารเรียนรวม1ค่ะ ร้านพี่ป้อมค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะก็จะมีอาหารทานเล่นมากมายเลย นอกจากนี้แล้วยังมีข้าวด้วยนะ ชีสบอล ข้าวยำไก่แซ่บค่ะทุกคน โห มีข้าวไก่ชีสด้วย ของน่ากินเต็มไปหมดเลย ว่าแล้วก็อย่าลืมติดตามเฟซ IG TikTok และ YouTube มดมีเกียร์ด้วยนะ